ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 27 นะครับ พร้อมกันนะครับ พร้อมเลยครับ ขอพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้น ตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง ขอให้เรา อธิษฐานร่วมกันนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เรามาอยู่ร่วมกัน เพื่อฟังเสียงของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงใช้เราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจมาจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะได้มีความสามารถ และมีความสามารถและมี ความพรักพร้อมในการดีทุกอย่าง อาเมน ครับ ข้อพระธรรมในเอาเชิญนั่งลงนะครับ หัวข้อพระธรรมนะครับก็คือ พระเจ้าทรง สร้างมนุษย์ครับ มนุษย์มาจากไหน อันนี้ เป็นคำถามที่ หลายคนพยายามหาคำตอบครับตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน มีทฤษฎีต่างๆ มีทฤษฎีต่างให้เราเห็นอย่างมากมายนะครับ ทฤษฎีที่ได้รับการ เป็นที่นิยมนะเป็นที่นิยมก็คือทฤษฎี ที่ว่าด้วยมนุษย์ เกิดมาจากลิงใช่ไหมครับ ถ้าพูดง่ายๆคือวิวัฒนาการมาจากลิง เราคงเคยเห็นใช่ไหมครับว่า เห็นรูปลิง หลายๆตัวใช่ไหมครับ ยืนเรียงแถวกับเป็นแถว ในทฤษฎีวิวัฒนาการใช่ไหมครับ อาจจะมีลิงหลายๆตัวยืนเป็นแถวแล้วก็แต่ละตัวจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมครับเปลี่ยนแปลง ตัวเองเรื่อยๆจนสุดท้ายกลายมาเป็นมนุษย์อันนั้นคือทฤษฎีวิวัฒนาการ ของชาลส์ดาร์วินนะครับนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ทีนี้ คำถามก็คือมนุษย์มาจากลิงจริงหรือเปล่า นะครับ พระคัมภีร์ได้สอนเราไว้อย่างชัดเจนครั้งแล้วครั้งเล่าว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างเรา นะครับ เหมือนที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ข้อที่ ปฐมกาลข้อที่27ที่เราอ่านไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ว่าพระเจ้าเนี่ยบอกว่าอะไรนะครับพระเจ้าจึงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างขึ้นให้เป็นชายหญิง มีความจริงที่น่าสนใจอยู่ในข้อพระคำนี้ที่น่าสนใจที่เห็นเด่นชัดนะครับ มีอยู่2ประการ ในการทรงสร้างของพระองค์ใช่ไหมครับ ความจริงประการที่1ก็คือพระองค์ทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น ถ้าเราอ่านปฐมกาลบทตั้งแต่ต้นตั้งแต่การเริ่มต้นการสร้างของพระเจ้าใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่า ในวันที่6ของการสร้างนั้นในปฐมกาลบทที่1เช่นกันนะครับ ในข้อที่26ก็จะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ ใช้งานสัตว์ใช้งานทุกชนิดนะครับ และก็ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และก็สัตว์เลื้อยคลาน นะครับ พระคัมภีร์ข้อที่26นะครับ ที่น่าสนใจก็คือปฐมกาล บทที่1ข้อที่12และข้อที่22เมื่อพระเจ้าทรงสร้างสิ่งอื่น พระคัมภีร์ก็มักจะบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งนั้นๆตามชนิดของมัน แต่พอมาถึงการสร้างมนุษย์พระเจ้า ไม่ได้บอกว่าตามชนิดของมันนะครับ เหมือนกับที่สร้างสิ่งอื่นๆพระเจ้าบอกว่าทรงสร้างมนุษย์แต่สร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้า นั่นก็คือตามแบบพระเจ้า เราจะเห็นได้ว่าพระคัมภีร์ไม่เคยสับสนในเรื่องของที่มาของมนุษย์ นะครับ พระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ มีตัวอย่างให้เห็นก็คือในปฐมกาลบท ตัวอย่างในการทรงสร้างนอกจากพระธรรมข้อที่27นะครับก็มีในพระธรรมข้อที่ บทที่5ข้อที่1ก็เขียนไว้เช่นกันว่า เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์พระเจ้าก็ทรงสร้างตามอย่างพระองค์ อันนี้เป็นข้อยืนยันนะครับข้อยืนยันให้เห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างมนุษย์ ด้วยความจริงนี้นะครับ เราไม่ต้องสงสัย นะครับไม่ต้องสงสัยว่าเรามาจากไหน พระคัมภีร์บอกเราว่าเราต้องมาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ ตามพระฉายาของพระองค์ แม้บางคนไม่มีความเชื่อในพระเจ้าในที่สุดของที่สุด ก็ต้องเชื่อในพระเจ้าแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ชาญดาวินซึ่งเป็นเจ้าของทฤษฎีวิวัฒนาการ ก่อนจะเสียชีวิต ชาญดาวินก็ยังอะไรครับก็ยังสำนึกผิดต่อพระเจ้า คริสเตียนเรา ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ผิดนะครับ เหมือนหลายๆคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า ดังนั้นจึงขอให้คริสเตียนเราจงยืนหยัดในความจริงข้อนี้อย่างมั่นคงและดำรงชีวิตของเราทุกวันเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงสร้างเราอาเมน
อาเมน
ความจริงประการที่สองนะครับก็คือ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง ความจริงนี้ก็เห็นเด่นชัดจากปฐมกาลข้อนี้เหมือนกัน นะครับก็คือพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายหญิงตามหลัก ที่พระคัมภีร์สอนก็คือตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์พระเจ้าสร้างแค่สองเพศ นะครับสองเพศคือเพศชายกับเพศ มีเพศที่สามไหมครับไม่มีนะครับเพศที่สามไม่มี มนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างก็คือ อาดัมกับ เอวา นะครับอาดัมเป็นเพศ ชายเอวาเป็นเพศหญิงนะครับ ตอนแรกพระเจ้าสร้างใครก่อนครับ สร้างอาดัมก่อนคือผู้ชายสร้างผู้ชายก่อนแต่ต่อมาพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่2ข้อที่18ก็บอกว่าก็ได้เขียนบอกว่า พระยาเวห์ตรัสว่าการที่ผู้ชายจะ อยู่แต่ลำพังไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสม ให้เขาขึ้น และต่อมาเราก็จะมาเห็นใน ปฐมกาล บทที่2เช่นกันคือข้อ21 22เราก็จะเห็นว่า ได้เกิดผู้หญิงขึ้นนะครับ พระเจ้าได้สร้างผู้หญิงขึ้น ให้เราสังเกตว่าเมื่อพระเจ้าเห็นว่าผู้ชายอยู่โดดเดี่ยวไม่ดี ทำไมพระเจ้าไม่สร้างผู้ชาย เป็นคู่ ให้กับ อาดัม แต่พระเจ้าสร้างใครครับสร้างผู้หญิงให้เป็นคู่แก่อาดัม เพศที่สามจึงไม่มี เพศที่สามไม่ได้มาจากพระเจ้าและก็ไม่ใช่ความคิด นะครับไม่ใช่ความคิดหรือผลงานของพระเจ้า แต่ภายหลังจากที่มนุษย์ทำบาปต่อพระเจ้าความบาปก็เข้ามาในโลกของเราใช่ไหมครับสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่าง ตัวอย่างที่เห็น ตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดก็คือเรื่องของการที่มองเห็นชัดๆนะครับ บาปที่เข้ามาสิ่งแรกที่เราเห็นคือการเบี่ยงเบนทางเพศใช่ไหมครับ การเบี่ยงเบนทางเพศของเราเราจะเห็นว่า ตัวอย่างในพระคัมภีร์ข้ออื่นก็มี ในข้อที่19ข้อที่19มันในบทที่19ข้อที่5ในเมืองโสโดมใช่ไหมครับเมืองโสโดมเราจะเห็นว่า มีชายสองคน ซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าเป็นทูตสวรรค์ใช่ไหมครับ เป็นทูตสวรรค์ แล้วไปที่บ้านของโลทไปที่บ้านของ โลทไปที่บ้านของโลทแล้วก็ มีผู้ชายชาวเมืองโสโดมนั้นไปล้อมบ้านของโลท เพื่อที่จะอะไรครับ ถ้าเราอ่านก็คือ เพื่อที่จะไป พยายามจะมีอะไรกับทูตสวรรค์ทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เสื่อมทรามนะครับ ตามสายพระเนตรของพระเจ้า และเมืองโซโดมก็เป็นยังไงครับในที่สุดเมืองโซโดมก็ถูก ทำลายลงนะครับ ในพระธรรม โรมเช่นกันพระธรรมโรม บทที่1ข้อที่26 27ท่านเปาโลก็กล่าวถึงเรื่องของการเบี่ยงเบนทางเพศเหมือนกันว่า เพราะเหตุฉะนี้พระเจ้าทรงปล่อยให้เขามีกิเลสและตัณหาอันน่า อัปยศพวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนจากเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไป ส่วนผู้ชายก็เริ่มมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เป็นไปตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟราคะตัณหาที่มีต่อกันผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันน่าละอาย เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา อันนี้คือพระเจ้าลงโทษใช่ไหมครับ ผลกรรมที่มีการเบี่ยงเบน ด้วยข้อพระธรรมด้วยเหตุนี้เองนะครับเราจึงเข้าใจว่าการเบี่ยงเบนทางเพศนี้ ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าถึงแม้ว่าสังคมในปัจจุบันนี้ จะยอมรับว่า คนที่เรียกตนเองว่าเพศที่สามนั้น เป็นที่ยอมรับใช่ไหมครับในปัจจุบันในสังคมปัจจุบันแต่คริสเตียนเรา ในฐานะที่เป็นผู้เชื่อนะครับ เราต้องตระหนักเสมอนะครับว่านั่นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงสร้างเฉพาะผู้ชายและผู้หญิงนะครับความจริงนี้น่าจะหนุนใจให้ เราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นที่เรียกตนเองว่าเพศที่สามนะครับอธิษฐานขอพระเจ้าให้เขากลับมาดำรงชีวิตตามที่พระเจ้าทรงสร้างตั้งแต่แรกเริ่ม สรุปในข้อพระธรรมทั้งสองข้อสรุปข้อพระธรรมที่เราได้ทราบในวันนี้ ก็มีประเด็นที่สำคัญอยู่สองข้อใช่ไหมครับคือการทรงสร้างของพระเจ้าสร้างมนุษย์สร้างตาม พระฉายของพระเจ้าและก็ สร้างให้เป็นชายและหญิงไม่มีเพศที่สาม นี่คือข้อสรุป ของพระคัมภีร์ ข้อนี้นะครับ ทีนี้ขอให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้อสรุปแล้วขออธิษฐานร่วมกัน ในข้อพระธรรมนี้นะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ ข้อพระธรรมในตอนนี้ทำให้เราได้ทราบถึงความจริง ถึงการทรงสร้างของพระเจ้าและพร้อมที่จะยืนหยัดในความจริงทั้งสองอย่างมั่นคง และตระหนักถึงการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวัน ทางพระเจ้าเพื่อเราเป็นการถวายเกียรติและพระสิริแด่พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราและหนุนใจเราด้วยการอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยคนที่เรียกตนเองว่าเพศที่สามกลับมาดำรงชีวิตตามน้ำพระทัย ตามทางของพระเจ้าตั้งแต่แรกเริ่ม ขอฝากทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน